วันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนซาวน้ำค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวัดชโนค่ะ วันนี้พี่วัดจะพาทำขนมจีนซาวน้ำนะคะ ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีขนมจีน ลูกชิ้นปลากะทินะคะ แล้วก็ สับปะรด อันนี้เป็นสับปะรดศรีราชานะคะ สับปะรดนี่จะเลือกที่ ไม่หวานมากนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีพริกขี้หนู แล้วก็ขิงกระเทียม มะนาวนะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ กุ้งแห้งปั่นให้ละเอียดจนเนื้อฟูเลยนะคะ ขิงซอยนะคะ ขนมจีนซาวน้ำนะคะ ใส่ขิงแบบเนี้ยมันจะหอมมากๆเลย ซอยให้บางๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทานมันจะได้ ไม่เผ็ดมากนะ พริกขี้หนูก็จะหั่นให้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ เพราะว่า เราจะได้แบบทำเหมือนน้ำปลาพริกอะค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากเนาะ พริกเม็ดแดง พริกจินดาเม็ดแดงเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพริกขี้หนูเนี่ย พริกขี้หนูสวนเนี่ยจะเผ็ด ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยมันจะ จุกจิกนิดนึงนะ จุกจิกกับการเตรียมวัตถุดิบ สักหน่อยหนึ่ง อย่างที่บอกอะว่า อาหารประเภทนี้ประเภทข้าวแช่ประเภท ขนมจีนซาวน้ำพวกนี้นะ มันจะรายละเอียดมันเยอะอะ เขาก็จะไม่ค่อยได้ทำกินเนาะ นอกจากว่าจะมี วาระสำคัญต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมอะที่ เดี๋ยวนี้พี่วัดใช้กระเทียม ชิ้นใหญ่ กระเทียมจีนนะคะ เพราะว่ามันจะหั่นง่าย ถ้าใช้กระเทียมไทยนะ โอ้โห มันสร้างความลำบากให้เราอะ แล้วมันก็เผ็ดด้วย อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดค่ะ เวลาที่เราทานเนี่ย เราจะได้กลิ่นกระเทียม แต่ว่า มันไม่ได้เผ็ดมากเนาะ ทีนี้ก็จะหั่นสับปะรดนะคะ สับปะรดนี่เราจะเลือกสับปะรด ที่ไม่หวานมากนะคะ เอาตาออกเลยนะคะไม่ได้หั่นสวยนะ เป็นสับปะรดศรีราชาค่ะเพื่อนๆ เหยือนตาออกให้หมดเลย ต้องใช้มีดคมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปล้างนะคะ ล้างให้สะอาด สับปะรดเนี่ยพี่วัดจะใช้วิธีหั่นนะคะ หั่นสวยๆนี่เลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือทำกับข้าวกินเองนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ได้ ใส่ถุงมืออะไรเนาะ เราก็จะล้างมือให้สะอาดสะอาดนะคะ ทำไปล้างไป สับปะรดก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ มีความหวานอยู่ด้วย มีความเปรี้ยวอยู่ด้วยเนาะ คือตรงหัวเขาเนี่ยจะหวาน แล้วก็ ปลายๆเนี่ย จะออกรสเปรี้ยวนะคะ ก็ใช้ได้เลยอะ เป็นอย่างที่ต้องการเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ใช้กะทิลงไปต้มนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ กะทิจะได้ไม่แตกมันเนาะ ไม่ทำให้กะทิแตกมันให้เขาร้อนแต่ไม่แตกมันนะคะ จริงๆอ่ะ วิธีทำมันก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยไม่ยาก แต่ว่ามันจะจุกจิกกับการที่เราเตรียมของอ่ะ ของที่จะต้องหั่นต้องปั่นต้อง นึ่งนะ จะใส่เกลือลงไปนะคะ วันนี้ใช้เกลือดำ เกลือดำเนี่ยมันจะหอมนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่ง ทำไปชิมไปนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ มันจะออกรสเค็มหวานมันนะ คือมันในกะทิแล้วก็เค็มด้วยเกลือแล้วก็จะมีความหวานนิดๆจากน้ำตาลนะคะ คือดูวิธีทำแล้วเหมือนกับมันจะเหม็นคาวนะเพื่อนๆ ดูว่าเหมือนมันจะเหม็นคาว เพราะว่าเราใส่น้ำตาลใส่ ลูกชิ้นปลาเข้าไปเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่เหม็นนะ เครื่องปรุงเป็นอย่างนี้จริงๆ ยังไม่เค็มนะคะ ขอเติมเกลือเข้าไปอีก ประมาณ ช้อนหนึ่งเนาะ ใส่เกลือเข้าไปช้อนหนึ่ง เนี่ยค่ะร้อนนะแต่ว่าไม่ให้เขา อะไรอะไม่ให้เขาแตกมัน กะทิจะได้ไม่แตกมัน ใช้ได้ละทีนี้ก็จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะลูกชิ้นปลานี้ต้มแล้วนะคะ ขนมจีนนี้ก็นำมานึ่งก่อนนะคะเพราะว่าที่เรา ซื้อไว้เนี่ย ซื้อไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก่อนจะทานก็นำมานึ่งก่อน ชุดขนมจีนซาวน้ำเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือขนมจีนอันนี้เรานึ่งแล้วเรียบร้อย น้ำอันนี้สำหรับน้ำขนมจีนเนาะน้ำกะทิ ใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลา แล้วก็ สับปะรดที่หั่นแล้วอันนี้เป็นกุ้งแห้งป่นนะคะกระเทียมซอยพริกซอยขิงซอยแล้วก็มะนาวค่ะ มาจัดจานกันเลยค่ะขนมจีนนะคะ ใครจะทานมากทานน้อยก็ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะหิวมาก ใส่สับปะรดค่ะ สับปะรดนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะก็คือส่วนประกอบทั้งหมดก็สำคัญทั้งหมดนะคะ ส่วนประกอบต่างๆนี่ต้องมีนะคะ ตอนแรกๆอ่ะคือเดิมๆอ่ะพี่วัดเขาไม่กล้ากินเนาะ ไม่กล้าที่จะกินขนมจีนซาวน้ำเพราะว่า ดูพอมองปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ยมันจะคาวไหมมันจะ มีกลิ่นคาวๆไหมเพราะว่าเขาใส่กะทิใส่ ลูกชิ้นปลาในกะทินะคะ แต่บังเอิญว่าได้ไปทานที่บ้านเจ้านายเนาะ เขาทำคือเขามีคนทำของพวกนี้มันเป็นแบบ คล้ายๆว่ามันเป็น ต้องคนมีเวลานิดนึงอะนะที่จะทำอาหารประเภทนี้นะคะ ก็จะพิถีพิถันทำ นู่นทำนี่อะไรเนี่ยนะ พอไปทานแล้วก็ชอบ อันนี้ก็ใส่ทุกอย่างที่เราหั่นไปเมื่อกี้ค่ะ ขิงซอยนะคะ ขิงซอยพริกซอย จริงๆในพริกเนี่ยเขาจะทำเป็นน้ำปลาพริกนะ แต่ว่าพี่วัดไม่ทำเป็นน้ำปลาพริกดีกว่า เดี๋ยวเราเอามา รวมๆ เอามาจัดในจานนี้ แล้วก็ ค่อยๆปรุงไป เพราะว่าเราปรุงน้ำแล้วไง เราปรุงน้ำซุป น้ำกะทิอะค่ะ เราปรุงไปแล้ว ปรุงรสไปแล้วนะ ส่วนเนี้ยมันก็จะออกรสนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีรสชาติหมดเลย ก็คือความเปรี้ยวหวานจากสับปะรด แล้วก็มีความเผ็ดจากพริกจากกระเทียม หอม จาก มีกลิ่นหอมจาก ขิงซอยเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้ค่ะ ที่สำคัญก็คือ โรย กุ้งนะ กุ้งแห้งป่นนะคะ เราจะตักน้ำเนี่ย ราดไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็โรยกุ้งป่นค่ะ กุ้งแห้งป่นเนาะ รสชาติเนี่ยค่ะ ต่างคนต่างมาแต่ว่ามาอยู่ในจานเดียวกัน แล้วรสชาติเขาจะกลมกล่อมนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวเนาะ บีบมะนาวนิดนึง เมื่อกี้โรยพริกไปซะลึกมองไม่เห็นพริก โรยใหม่ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขอแนะนำเพื่อนๆที่มีเวลาว่างเพียงพอนะคะ ที่จะทำอาหารประเภทนี้สำหรับสวก็เหมาะค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายแล้วก็รสชาติไม่จัดจ้านด้วยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ
ทุกๆวันเวลา 19 นาฬิกานะคะ พี่วัดจะนำเสนอกับข้าวที่ทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆนะ ขนมจีนซาวน้ำแบบนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ